สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ มาลุยต่อ
ใส่คือบ่เห็นไผสักคน
นั่นเด้นะกำลังมาอยู่ค่ะลุง กินอิ่มเมื่อละข้าวน่ะ
พากันไปนั่งกินใส่
กินอยู่อันร้านปุ๊
พากันไปเฮ็ดเผือคนกินหมองนี่หมองกับข้าวกินอยู่หมองนี่ผมบ่กิน
อ๋อ คือกินข้าวแล้วไปโหลดคลิปนำหั่นนะ
ไวไฟบ่
จ้า ดำเสร็จแล้วนะคะ แปลงแรกนะคะ แปลงที่หนึ่งนะคะ อันนี้แปลงที่สองลุงช่างดำกับบ่าวมืดนะคะ แล้วก็ลุยต่อแปลงที่สามนะคะ ลุยต่อแปลงที่สาม
จ้าเอ็มผู้ดำผู้เดียวนั่นน่ะมุมแล้วแล้วก็เมื่อ
โอ้ จ่าเอ็มเก่งนะเนาะ ดำผู้เดียวเนาะ ดำเสร็จแล้วก็เมื่อละเมื่อละ
ไปซื้อหมากไม้มากินนะปะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็
อ๋อ ก็ตลาดบ้านม่วงเลยเขาคือนี่
พักเบรกนะคะ ลุง
โอ้ กับบ่าวมืด
นะคะ พักเที่ยงกิน แต่ สว กินอิ่มก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
มันคู่แข่งกันอยู่บ่
กินผลไม้มันทำให้หายเหนื่อยไวกว่าอย่างอื่นหมดเลย
สดชื่น มันสดชื่น
ร่างกายมันดูดซึมไปใช้ได้เลย
เอามาเลย หมากส้มกับหมากงอด เอามาโลด
ต้องเหนื่อยๆ เรากินหวานๆ มันจะมีแรง
เอามากินกันนี่ละ กินฮอดค่ำหมดละ แล้วก็เปรี้ยวก็ไปเอาไปซื้อมาอยู่นะ เปรี้ยวไป เอาเงินน้ำลุงไปละไป เงินในกระเป๋าน่ะ ไปซื้อมาเลย 1,000 นะไป ว้าว เป็นหลายเจ้าน่ะ มาเงาะสี่ห้าหน่วยหนึ่งมาเช้าข่อยเบิ่งอยู่
เช้าแม่ ซื้อทุเรียนมาเบิดพันหนึ่ง
อ๋อ ทุเรียนบ่ต้องเอาทุเรียน
ทุเรียน
เงาะ 3
ทุเรียนไม่ต้อง
เอาเงาะ 5 โล ทุเรียนลูกหนึ่ง
เร็วๆ เฝ้า
ได้อยู่ คนละ 500
บ่เอาทุเรียนนะ ทุเรียนพี่แอนซื้อมาเหมือนนั้น เว้าก็เว้านะ ทุเรียนทำไมมันเป็นแบบนั้นนะ
ถามเสือ ถามเสือว่าเราไปซื้อตรงไหน
เนื้อมันเป็นก้อนเป็นก้อนข้างในนะ มันคืออะไร
เราก็กินทุเรียนไม่เป็น
ไม่ เนื้อมันไม่นี่นะ มันเป็นก้อนเป็นก้อนเหมือนกับไขมันเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ในเนื้อมันอะ มันไม่เป็นเนื้อเดียวกัน
แสดงว่า
เป็นเหมือนกระดันนะ เป็นคือจังหวะทุเรียนกระดันเนี่ย
มันต้องมีผิดปกติ
ข้อยก็เลยว่า เฮ้ย ก็เลยบ่กล้าเอาลูกข้อยกินนะมันนะ
ทุเรียนบ่แก่ ก็ใส่ยาบำรุง
อาจจะ เนี่ยมันเป็นก้อนกระดันกระดันแบบนี้ เป็นก้อนเหมือนก้อนไขมันอะ อยู่ในเนื้อมัน มันเป็นเนื้อเดียวกันไง พอกัดไปแล้วมันเป็นแบบเหมือนไขมันเกาะอยู่ เอาเนี่ย เอาเนี่ยนะ
เป็นฝ้าๆ ขาวๆ
เมื่อเขากินนะเหมือน
เขากินแล้วถุงหนึ่ง
กินอีก
เขาซื้อมากินแล้วนั่นน่ะ เหลือแต่ลุงกับบ่าวมืดนั่นแหละ
กินอีก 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 กิน กิน
เอา เมื่อกี้เราไม่ได้เอาน้ำมากิน
ยังไงน้ำเป็นแพ็คนั่นน่ะ
มันไม่เย็น
กินน้ำบ่เย็นน่ะล่ะ อย่าไปกินน้ำเย็น
1 กรกฎาคม
อยากกินน้ำเย็นก็ลงไปแช่น้ำอะไป เปิดขวดน้ำลงไปแช่กินเย็นทำไดนี่
เดี๋ยวเสาทำไม ไปซื้อบางเงาะไหม
ยังไงย่า
ไปซื้อมะงออยู่ตลาดนี่นะตลาดบ้านม่วงนี่นะ ไปใกล้ปูนะไป ไปใกล้เปรี้ยวไปไปบริการไปแผนกเสบียงไป ไปซื้อหมักผลไม้มากิน
เงาะ3 โล ที่เหลือทุเรียน
ทุเรียนบ่เอาทุเรียนนะ มึงอย่าไปยำเนี่ยมึงจะ
ทุเรียนนี่ซื้อจักหลายเท่าเลยมันจังสิคู่เดียวกิน
มันบ่แซ่บ
คนหลายปาน
เบาอยู่มันบ่แซ่บทุเรียนย่ำนี่ยังบ่ให้คนตุกค่ำมันเป็นก้อน
ต้องเลือกว่า
โอ้ยมาสิเลือกได้ แกไปเลือกได้อยู่บ่ มาแล้วนี่มันจะมีคนมากินอยู่นี่นะ เอา
เราซื้อกินมันเป็นกระดาน
ตะเกียบ
ออกขมๆอ๋อมันเป็นนี่ไงลุง FC ก็เหมือนกันนี่ เจอกระดานเหมือนกันนี่
เออมันเป็นกระดานมันคือจะก้อนไขมันนี่อยู่ในเนื้อมันไม่เป็นเนื้อเดียวกันไงก็เลยสงสัยเอ้ย
กระดานของผม อืม
ทุเรียนอะไร
มันมาจากหลายที่เนาะ มันมีทั้งเกรด เกรด A เกรด
เออนั่นละนั่นละนั่นละคือมาหุ้งซุกแล้วมันเป็นกระดานกระดานนะคือจังมันนั่นน่ะบ่แซ่บยังไง ปกติเขาดอกเขาพาเขาก็ได้เบิ่งใบเบิ่งเขาคิดว่ามันโอเค
เออเขาก็พาเขาก็ขาย
ตัวคนปลูกบ่
เมียนแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เขาลิ่งขายดิเขาอยากขาย ลิ่งโอเค
เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับสีเดียวเนี่ย
บ่ลิ่งเลยฉีดยาบ่ได้ครับทุเรียน
ยาตายเบิดทุเรียน
บ่ติดหน่วย
บ่ได้บ่ได้
เขาดูแลดีแท้ทุเรียนขนาด
คือกันกับยางพาราน่ะกับฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยกระดูกซึมน่ะบ่น้ำยางบ่ออกได้ สังเกตไหมฉีดยาหญ้ากับบ่ฉีดยาหญ้าเนี่ยน้ำยางคนละอย่างเลยเด้ ไปมาแล้ว เขาไปรับจ้างมาแล้วสวนมะฮุ่งน่ะเขาบ่ได้ฉีดยาหญ้าเลยน้ำยางในต้นต้นแขนก็ออก ถ้าฉีดยาหญ้าแล้วโลดน้ำยางที่ออกนะเบิดฤทธิ์ยาพุ่น
ทำไมมีแค่นี้
ยาชีไปให้อาหารหมาคอยแล้วบ่
อะไร
คลิปช็อตเอาเพลงเอาเสียง
อืม
เอาเสียงมาใส่นะเอฟเฟกต์
อืม
ผู้คือว่าเอาแต่อันให้คิดว่าระยะมีผัวฝรั่ง
อืม
อยากนั่งเครื่องบิน
อืม
กลับไปหอดนี่ฝรั่ง
ไป ม่วงน่ะไป
ไปซื้อผลไม้กับปู
ซื้อผลไม้ซื้อไอ้ ผลไม้อะไรถูกที่สุดตอนนี้นะ
เงาะ
ช่วงนี้เงาะกับอะไรออก
เงาะมังคุดไง
มังคุด
กับทุเรียน
ทุเรียน
บักม่วงถูกสุด
เงินในกระเป๋า
ปุ๊บอกว่าเงาะอะไรนะบักทุเรียนถูกที่สุด
ปะยาชียิ้มเปยๆเลย
แกก็อยู่ใน
ได้ยินบักทุเรียนแล้วยิ้มเปยๆแล้ว
เกี่ยวมังคุดตากแดดเกี่ยวมังคุดตากแดดก็บ่แซ่บเด้อ
ขออนุญาตไลค์นะคะทั้งสองช่องเลย
ค่อยกลัวพวกเจ้าเลือกมังคุดไม่เป็น
เป็นเขาเลือกเป็น
เลือกเป็นไงบอก
อู้ลุงจะกลัวยังไงเขาเลือกไปเอามากิน เออ จับดูไอ้ตรงไหนมันนุ่มๆนุ่มๆถ้าแข็งแข็งอย่าเอามา
พอชั่วโมงก็ลงไหลเลย เครื่อง
ชั่วโมงละมั้ง
เทียบเครื่องนะ ทำมันทั่วชั่วโมงอะลงเลย มันห่อนแห้งเครื่องระเบิดเลย
มันบอกว่านะคะ13 นาทีนะ
เอาลงรถ
ใช้เงิน
ไม่กระเป๋าแล้วถือไปบ่เห็นเงิน
ถามหาแต่เงินยังไป
เงินน่ะอยู่ไหน
เงินมางานเดิน
เออ
นะคะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์
มีเงินกับย่างเลาะไปย่างเลาะมาอยู่ดีแล้วบอก
เออ
สวัสดีสวัสดีก็สำหรับไลฟ์นี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ
เด้อกินข้าว
คือบังเงาะกับยังหล่ะมัน
ข้าวเตี๋ยว
กระมังมังคุดนั่นแล้ว ไฟมีไหมไฟฝ่า
ปุ๊เงาะแซ่บๆนะปุ๊
มันบ่แซ่บน้ำเลยนะ
เอา4 โล 100หรือเอา3 โล 100
เอามาโลดเอามากินโลดอนุญาตให้เอามาโลด
เงาะแซ่บๆเลย
ปัญญาน่ะพากันไปลักกิน
ไม่ได้รักนะจ๊ะ
เอ้ย
ไม่ได้รักนะ
ว้าวเจ้านั่นน่ะ
ไม่ได้รักนะจ๊ะ
น้าบอกอนุญาตไปลักกินไปลอยเอาไปดึงเอามาเทื่อละหน่วยสองหน่วย
หมุนติ้ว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 ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะติ้ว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 แล้ว
คุณบายสีก็เป็นเพิ่นไล่มาบอกหรอบอก
สู้ๆค่ะยาย
ฮะ เออตูไปซื้อผลไม้
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ 1 ชั่วโมงแล้วขอบคุณ
มาก่อนไปเอาไป
FC ทาง
ไปเบิ่งดูนะโทรศัพท์เครื่องน่ะมันบ่แม่นแล้วไล่เขามาบอกหรอบอกไม่อ่านนะ
จ้า
ไลน์ไหนอ่ะ
ไลน์ไม่อ่าน
นั่นแหละแกคุยในไลน์เครื่องไหน
เครื่องนั่นไงเครื่องอีกค่อยอ่ะนะอีกเครื่องนึงน่ะ
เครื่องไลน์ออนมอนใช่ไหม
ใช่ใช่
เหลือสองแปลงนะคะโอ้ยเหลือสองแปลงวันนี้เสร็จแน่ๆค่ะ มีนิตยามาช่วยนะคะ แปลงนี้ ถ้าดำแปลงใหญ่นั้นเสร็จก็เหลือแปลงเล็กนะคะ หนึ่งหนึ่งสองสามเสร็จแล้วสามแปลงนะคะเหลืออยู่สี่ห้าตอนนี้ก็ทีมนะคะ ไปซื้อผลไม้นะคะ
คนละคิดมัดก็หุ่มแล้วนี่นะ
นี่เออนี่แหละลุงบอกว่าคนละ10มัดนะคะ แปลงนี้ แปลงนี้ก็แปลงใหญ่เท่ากับแปลงแรกนะคะ แปลงนี้ แต่ลงพร้อมกันเนาะไปทีละครึ่งเนาะลงเรียงหน้ากระดานนะคะ ก็ได้แล้วครึ่งนึงนะคะ แล้วก็ย้อนมาเอาตรงนี้เนาะก็น่าจะเสร็จนะคะอู้ดำนาวันเดียวเสร็จนะคะ ปีนี้ดีไม่มีตำรวจน้ำไม่ต้องวิ่งไล่จับต้นมะละกอที่ปลูกไว้ให้คุณยูโรนะคะ รอดแล้วเนี่ยสามต้นสี่ต้นรอด แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้หรือจะเป็นตัวเมีย
แบงค์เทาแบงค์เทา
ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้หรือจะเป็นตัวเมีย แต่ตัวนี้งามสองต้นนี้งามงามๆนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ